ไม่ใช่ว่าไม่สู้นะ แต่มันสู้แล้วมันไม่ไหว เศรษฐกิจแบบนี้ได้แต่ขนของขึ้นรถท้ายกระบะกลับบ้านเฮาลาก่อนชีวิตในเมืองใหญ่ เสียงตะปูเสียดสีกับไม้เก่าๆบนท้ายกระบะดังขึ้นในเช้าวันหนึ่ง ครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งกำลังช่วยกันขนของขึ้นท้ายรถคันเก่าที่พวกเขามีอยู่เพียงหนึ่งเดียว บ้านเช่าในกรุงเทพที่อยู่กันมาหลายปีวันนี้เงียบเหงาอย่างประหลาดเหลือเพียงข้าวของที่ถูกยัดใส่ถุงกระสอบ เสื้อผ้าที่ขาดสีซีด โต๊ะเก้าอี้ที่พังแล้วก็ใช้เทปพันสายไฟมัดไว้แทนตะปู เตียงนอนเหล็กที่ขึ้นสนิมกับพัดลมเก่าที่หมุนเอียดอาร์ตแทบจะไม่ไหว ทุกชิ้นคือชีวิตที่เคยดิ้นรนหาเลี้ยงในเมืองใหญ่พ่อเราต้องย้ายไปจริงๆเหรอคะ ลูกสาววัยประถมเอ่ยถามทั้งน้ำตา เธอไม่อยากจะทิ้งเพื่อนทิ้งโรงเรียนที่เคยผูกพัน แต่คำตอบของพ่อคือรอยยิ้มฝืนๆ และก็เสียงถอนหายใจยาวๆ ลูกเอ้ย อยู่ที่นี่ต่อไปอ่ะพ่อแม่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปเลี้ยงพวกเองแล้ว อยู่ทุกวันเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายทุกวันนะลูก แม่ยกกล่องโฟมใบหนึ่งขึ้นวางไว้ท้ายรถ ข้างในมีหม้อหุงข้าวเก่าๆกับจานชามไม่กี่ใบ ดวงตาแม่แดงก่ำ เธอพยายามกลั้นน้ำตา แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บ เพราะทุกเช้าที่ผ่านมา เธอเคยตื่นขึ้นมาขายของตามตลาดนัด วันนี้ไม่มีแผงให้ขายอีกแล้ว ค่าเช่าตลาดมันขึ้น ค่าเช่าบ้านก็ขึ้น ค่าแก๊ส ค่าไฟ ค่าน้ำมัน ทุกอย่างบีบคั้น แต่รายได้ก็ลดลงทุกเดือนกลับไม่เคยพอ พ่อเคยทำงานก่อสร้าง รับจ้างรายวัน แดดเปรี้ยงแค่ไหนก็ไม่เคยปริปากบ่น แต่พอเศรษฐกิจตก งานก็หายไปในพริบตา วันแล้ววันเล่าเขากลับบ้านมือเปล่า บอกลูกว่าพรุ่งนี้อาจจะได้งาน แต่พรุ่งนี้ก็ไม่เคยมาถึง ค่าห้องเดือนเนี้ยพวกเขายังติดอยู่เลยนะ ตู้เย็นที่เคยวางไว้อยู่ตรงมุมห้องอ่ะเจ้าของห้องก็ไม่ให้เอาไป ถือว่าเขายึดเพราะว่ายังไม่จ่ายค่าห้อง ทุกอย่างบังคับให้ต้องตัดใจ เด็กน้อยสองคนนั่งกอดกันที่ตรงบันไดบ้านเช่า มองดูเพื่อนบ้านบางคนหัวเราะคุยกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โลกของคนอื่นยังหมุนไปตามปกติ แต่โลกของครอบครัวเราหยุดอยู่ตรงคำว่าไม่ไหวแล้ว ที่ผ่านมาพวกเขาพยายามเต็มที่ที่สุดแล้ว และวันนี้ก็เป็นวันที่พวกเขาต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ก่อนปิดประตูห้องครั้งสุดท้ายแม่หันกลับมามอง มองเพดาน มองผนัง มองรอยดินบนพื้นที่ลูกๆเคยวิ่งเล่น น้ำตาหยดลงไปโดยไม่รู้ตัว ลาก่อนนะ ชีวิตในเมืองใหญ่ทุกคนลาแล้วก็ขึ้นรถไป เสียงสตาร์ทรถกระบะดังขึ้น เสียงเครื่องยนต์เก่ากระหืดกระหอบเหมือนหัวใจพ่อแม่ที่สู้แทบไม่ไหว ข้าวของที่ผูกมัดด้วยเชือกป่านแน่นๆ โยกไปมาตามแรงถนน เด็กๆโบกมือลาเพื่อนบ้านทั้งที่ในตายังมีน้ำตาคลอ รถกระบะคันเก่าค่อยๆแล่นผ่าน ออกจากตรอกแคบๆของเมืองกรุง ผ่านตึกสูง ผ่านห้างสรรพสินค้า ผ่านแผ่นป้ายโฆษณาใหญ่โต แต่ทุกอย่างเหมือนตอกย้ำว่าเมืองนี้อาจไม่เหลือพื้นที่ให้คนที่หมดแรงสู้อย่างพวกเราในใจของพ่อกับแม่ตอนนี้มีคำพูดเพียงคำพูดเดียวนะว่าเราอะสู้เต็มที่แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าถึงเวลาที่ต้องถอย เราก็ต้องถอยเพื่อครอบครัวของเราจะได้ไปตั้งหลักกันใหม่ ในชีวิตของความเป็นจริงไม่ใช่ทุกการต่อสู้จะพาทุกครอบครัวไปถึงเส้นชัย บางครั้งยิ่งพยายามยิ่งฝืนยิ่งเจ็บ ยิ่งถลำลึกลงไปเรื่อยๆ หากไม่ไหวก็อย่าฝืนจนเกินแรง การถอยกลับไปตั้งหลักไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องพ่ายแพ้ แต่คือการปกป้องสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นก็คือครอบครัว การก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวอาจจะทำให้เรามีแรงมีสติและมีพลังพอที่จะก้าวไปข้างหน้าในวันข้างหน้าด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิมพวกเขาคิดแบบนั้นก็เพื่อเป็นการปลอบใจตัวเราเองและพวกเขาก็รู้อยู่เต็มอกว่าไม่ได้มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่จะต้องเผชิญเศรษฐกิจบีบคั้นแบบนี้ยังมีอีกหลายชีวิตหลายครอบครัวที่กำลังขึ้นรถเหมือนกันทุกคนก็ดิ้นรนจนสุดทางแต่วันนี้ไม่ใช่วันของพวกเราและไม่ใช่วันของพวกเขาอีกหลายๆคนกล่าวมาถึงตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆชีวิตเราต้องไม่ท้อเชื่อเถอะว่าวันหนึ่งพวกเราจะต้องลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งเมืองใหญ่อาจจะไม่ใช่คำตอบของทุกชีวิตแต่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้จะพาเราไปสู่ทางใหม่เสมอใครชอบคลิปนี้ฝากส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ